ว่า โอ้โหแกปัดได้ยังไงฮะจังหวะนี้หลังจากแก้เกมครับศรีราชาอัธพงศ์ดุพรมลูกนี้จ่ายให้กับคริสเตียโนโลเปส พยายามที่จะแย่งบอลกลับมาเสียบอลลูกนี้โอ้โหยังได้บอลต่อครับลูกนี้ ดูดูโอ้โหดูดูโดนเตะในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินให้เป็นแม่โอ้โหจังหวะนี้ให้เป็นเพียงแค่ลูกนอกเขตเท่านั้นครับ นอกกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นทางด้านอารอนดาซินวาครับลูกนี้รับหน้าที่สังหารแต่ก็ยังไปติดกำแพง อัมภัยคลองบอลลูกนี้แม่ โดนเข้าด้านหลังโดยทางด้านโอบาโตล่าโอจิมี่ครับลูกนี้โดนใบเหลืองเลยหรือเปล่า น่าจะโดนใบเหลืองเลยนะครับอภิสิทธิ์อ้นลักษ์ครับผู้ตัดสินในเกมนี้ชูใบเหลืองให้กับทางด้านโอบาโตล่า โอจิมี่โอ้ไม่ใช่ครับลูกนี้ให้ขึ้นทางด้านพองเอโคโลครับแหม หน้าตาแค่นี้เหมือนทางด้านของโอจิมี่เลยทีเดียว พรศักดิ์นี่ก็ต้องถือว่าทำได้ดีเดียวครับวันนี้ พัทยาได้โอกาสบ้างแต่ก็ลูกนี้ไม่ทันครับจบเกม ศรีราชาซูซูกิครับเปิดบ้านพ่ายให้ต่อพัทยายูไนเต็ดไปครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากแล้วทีเดียวครับโดยตอนนี้ครับพัทยาเนี่ย มีอยู่สามสิบสี่แต้มนะครับส่วนศรีราชาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะอันตรายเลยทีเดียวครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบหกแล้วท้ายเกมในเกมนี้นะฮะ ในระหว่างที่ทางผู้เล่นและโค้ชหนุ่ยเนี่ยเดินไปขอบคุณแฟนๆคลับโลมาฟ้าขาวนะครับ โดยกองเชียร์ก็ได้มีการร้องเพลง Happy Birthday นะฮะให้กับทางด้านโค้ชหนุ่ยด้วยนะฮะเนื่องจากว่าในวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของโค้ชหนุ่ยครับเฉลิมวุฒิสง่าพลนะฮะในโอกาสครบรอบห้าสิบห้าปีด้วยครับ ซึ่งถือว่าเอาทำเอาบรรยากาศในวันนั้นนะคลึกครื้นเลยทีเดียวครับ หลังเกมนะครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงนะฮะก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวเราไปฟังทางด้านโค้ชโอ่งกันครับว่าวันนี้เขารู้สึกยังไง
เราทำได้ดี ต่อเนื่องตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วน่าจะ ได้สักลูกหนึ่งแต่ก็ จบไม่ลงก็ไม่ใช่ว่า เล่นไม่ดีไม่ใช่เล่นดีดีค่อนข้างดีมากเลยด้วยซ้ำไปสำหรับดาร์บี้แมตช์ถ้าเล่นอย่างนี้แล้วเหนือเขาอย่างนี้มันก็ก็ถือลูกเกมพอใจแน่นอนเพียงแต่เราจบไม่ได้
แล้วมาดูทั้งส่วนของโค้ชหนุ่ยกันบ้างครับว่าวันนี้หลังจากที่เอาชนะทางด้านทีมศรีราชารู้สึกยังไงกันบ้างครับพอใจหรือว่า ผิดหวังกับเกมหรือเปล่า
วันนี้เนี่ยนะครับ ยังไงก็ต้องประคองแต้มให้ได้ นะครับแต่ถ้าสามารถที่จบสกอร์ได้มันก็คือโบนัสนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราโชคดีด้วยนะครับในช่วงแรกที่เราไม่เสียประตูไปก่อน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแมตช์ไฮไลท์ทั้งสองคู่
ครับผม ครับ
สองสนามโอ้โหต้องบอกว่า
มันมาก
อืม
ถ้าเกิดใครที่นั่งชมเนี่ยต้องบอกว่า เหนียวอะเหนียวอะ
ซีดเลยนะซีดเลยนะตอนนี้ซีดเลยนะฮะแต่จะซีดไปกว่านั้นครับเดี๋ยวมีช่วงต่อไปนะครับไปกันที่ตารางคะแนน
<laughs> ครับผม ครับ อ่า ซีดเลยนะฮะสำหรับแฟนๆศรีราชา
นะครับแล้วก็ โปรแกรมการแข่งขัน
ครับผม
นะครับ next week สัปดาห์ต่อไปเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อ่า
ไปชมช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงนี้
ครับผม
พักกันสักครู่หนึ่งเริ่มเจ็บคอแล้ว
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับมาครับกับ
กลับมาครับผม
FC FEVER ครับ
ครับ
โอ้โหพี่แอฟ เดี๋ยวนี้เป็นเถ้าแก่แล้วนะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยเว้ย
โอ้แน่นอนตีคนมารวยช่วยไม่ได้แล้ว
อะจี เปลี่ยนเมียด้วยปะเนี่ย
โอ้โหถามนี้งานเข้าเลยเนี่ยรถมันก็เก่าไปตามกาลเวลาละตีเอ้ยแต่สิ่งที่ไม่ยอมเปลี่ยนนี่ก็คือเมียกับเคเบิลเนี่ยนะตีเพราะเคเบิลเนี่ยนะตียิ่งนานคุณภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งปีใหม่รายการก็ถูกใจจริงๆบริการก็รวดเร็วขึ้นมากพนักงานก็น่ารักบริการกันเองเหมือนเมียที่บ้านเป๊ะเลย
โอ้โหพูดเงี้ยคิดถึงเมียที่บ้านเลยเนี่ยกลับบ้านไปกอดเมียนอนดูเคเบิลดีกว่าฮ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 ่า
ครับผมกลับมาสู่ช่วงนี้ครับในช่วงของการวิเคราะห์เจาะลึกแหม
โอ้โห ขนาดนั้น
ชื่อเป็นทางการนะครับผม
เออ
นะฮะกับตารางไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะที่ผ่านไป
ครับ เขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์เชิงสไตล์พวกเราดีกว่า
ครับผม ครับสัปดาห์นี้
นะครับก็อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับแต่ถูกต้องแน่นอน
ครับผม ถูกต้องแน่นอนนะครับ
นะครับเพราะว่าเราดูตามโพย
ครับ
นะฮะก็
ดูทำโพย
นะครับสำหรับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับชลบุรีเนี่ยนะครับชนะบุรีรัมย์ในเกมนะโตต้าลีกครับแต่ก็ตกรอบไป
ครับผม ครับ ครับผมสามประตูต่อสอง
นะครับด้วยผลอเวโกนะครับหรือว่ากฎประตูทีมเยือน
สามสาม ไปแพ้นะฮะแมตช์แรกมา
นะครับก็ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับชวดอีกนิดเดียวเกือบได้เข้าชิงท่าเรือแล้ว
ครับผม นิดเดียวฮะ ครับผม
นะครับส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับก็เป็นตารางคะแนนนะครับของไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ ครับผม
นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพัทยากับศรีราชาเจอกันเอง
ครับ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอันดับอย่างแน่นอน
ครับผม
นะครับไปดูตารางคะแนนกันเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเป็นในส่วนของบุรีรัมย์ พี เอ นะครับ
ครับผม
พูดชื่อแล้วก็นะครับแข็งแกร่งเหลือเกินทีมนี้ทั้งภายในและภายนอกนะทีมนี้
ครับ ครับผม
นะครับยี่สิบสามนัดนะครับชนะสิบเจ็ดนะครับเสมอห้าแพ้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองครับ
ครับผม
มีอยู่ห้าสิบหกคะแนน
ครับผมอันดับสอง
อันดับสองนะครับเป็นเมืองทองยูไนเต็ด นะครับยี่สิบสองนัดนะครับแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด
ตามมา ครับ
นะครับชนะสิบสี่
ครับผม
เสมอห้าแล้วก็แพ้สามนะครับมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนน
ครับผม และ
ส่วนชลบุรีของเรานะครับอยู่อันดับที่สามนะครับของตาราง
ครับผม มาแล้วมาแล้ว
แข่งเท่ากับเมืองทองนะครับยี่สิบสองนัดเหมือนกัน
ครับผม
นะครับชนะสิบสามเสมอหก
ครับ
แล้วก็แพ้สามเท่ากัน
ครับ
นะครับมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนนะครับก็ตามหลังเมืองทองอยู่สองแต้ม
ครับผม
นะครับแล้วก็โอ้โห ลองไปบวกลบคูณหารกับบุรีรัมย์นะ
ครับผมเยอะอยู่นะฮะ
นะครับ สิบเอ็ดแต้ม
เอาหน้าสู้ๆผมว่ายังมีหวังเผื่อเขาพลาดมาเราก็จะได้เสียบเลย
นะ เออนะครับ ส่วน อีกสองทีมครับในชลบุรี
ครับ
นะครับไปดูกันหน่อยว่าอันดับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปดูพัทยาก่อนนะครับพัทยาในชนะศรีราชามานะครับดาร์บี้แมตช์เมืองชลชนะมา
ครับ ครับผม
หนึ่งศูนย์ นะ
ครับ
นะครับพัทยาตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าของตารางนะครับ
ครับ
ยี่สิบห้านัดชนะเอ่อชนะเก้า
ครับผม
เสมอเจ็ดแล้วก็แพ้เก้าแหมเลขสวยนะครับแล้วก็มีอยู่สามสิบสี่คะแนน
ครับผม มีแต้มน่าจะเท่ากับ
อืม
มีแต้มเท่ากับทางด้านของเชียงรายนะฮะ
นะครับแต่ลูกได้เสียดีกว่านะครับ
ครับผมแล้วเตะน้อยกว่าด้วยหนึ่งนัด
ต้องนะครับส่วนศรีราชานะครับถึงแม้ว่าจะแพ้พัทยาไป
ครับผม ครับผม
หนึ่งศูนย์
ครับ ครับ
นะครับแต่อันดับก็ถือว่ายังไม่ขี้เหร่เท่าไหร่
ครับผม
นะครับอยู่อันดับที่สิบหกของตารางนะครับ
ครับผม
ยี่สิบสี่นัดชนะห้าเสมอหก
ครับ
นะครับแล้วก็แพ้ถึงสิบสามเกมนะครับ
ครับผม
มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับแต้มเนี่ยนะครับเหนือทีมรองบ๊วยอย่างราชนาวีอยู่หนึ่งแต้ม
ครับผม
นะครับราชนาวีมียี่สิบแต้มส่วนทีมบ๊วยนะครับคือขอนแก่น เอฟ ซี นะครับมีอยู่สิบแปดแต้ม
แต่มีหวังที่จะรอดนะผมว่าเพราะว่าดูจากตารางคะแนนแล้วเนี่ยไปดูเรื่องส่วนของโปรแกรมกันบ้างดีกว่าครับ
ครับ อ่ามีโปรแกรมนะครับในสัปดาห์ต่อไป
ครับ
นะครับก็ต้องเรียนคุณผู้ชมนิดนึงว่าสัปดาห์ต่อไปนะครับเอ่อทางลีกเนี่ยนะครับอย่างดิวิชั่นสองได้จบเรียบร้อยแล้ว
ว่า ครับ ครับ
นะครับได้สิบสองทีมครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปิดเทอมเรียบร้อยแล้ว
รอไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
นะครับจะมีการจับฉลากในวันที่ห้า
ครับผม
ตุลาคมนะดิวิชั่นสอง
ครับ
นะครับก็ส่วนดิวิชั่นหนึ่งยังไม่จบ
ครับ
นะครับไทยพรีเมียร์ลีกยังไม่จบ
ครับผม
แต่สัปดาห์นี้นะครับจะมีการพัก
หลีกทางให้กับ
นะครับ ทีมชาติ
อ่า
สองสัปดาห์
ครับผม
นะครับนู่นเลยจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งก็คือสิบห้าตุลาคม
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นนะครับก็มีโปรแกรม
ครับ
ของแต่ละทีมนะในชลบุรีของเรา
ใช่แล้วครับ
เอาเฉพาะชลบุรีนะครับ
อ่า
ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับอย่างวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับแปดตุลาคมนะครับทีมสโมสรชลบุรีนะครับจะไปเล่นฟุตบอลนะครับ แมตช์การกุศลนะครับเพื่อหาเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับผม อ่าอีกแล้วครับ
นะครับ ไปเตะกับพิษณุโลก ที เอส วาย เอฟ ซี
ครับผม
นะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับในเวลา
ครับผม
สิบแปดนาฬิกา ซึ่งเกมระหว่างพิษณุโลก ที เอส วาย เอฟ ซี นะครับที่พบกับชลบุรี
ครับ
เอฟ ซี นะเกมนี้
ครับผม
นะครับได้ข่าวว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับผม
เชิญสโมสรชลบุรีเอฟซี
ท่านผู้ว่าเชิญมาเลย
โดยเฉพาะเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็งานนี้เขาบอกว่าจัดยิ่งใหญ่ไม่แพ้งานประจำปีเลย
ครับผม
นะครับนั่นคือโปรแกรมในวันเสาร์นะครับของชลบุรีนะครับแปดตุลาคมส่วนวันอาทิตย์นะครับที่เก้าตุลาคมทางสโมสรชลบุรี
ครับ ครับผม ครับ
เอฟ ซี นะครับก็มีโปรแกรมนะครับเป็นแมตช์การกุศลอีกเช่นกันอีกหนึ่งแมตช์นะครับเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะไปอุ่นเครื่องนะครับก็เพื่อหาเงินนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็คือไปพบกับทีมเพชรบูรณ์
ครับ
เอฟ ซี นะครับทีมในดิวิชั่นสอง
ครับผม
นะครับก็แมตช์นี้ครับจะมีการแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกา
ครับผม
นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับวันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคมนะครับยังมีแมตช์ไทยพรีเมียร์ลีก
อ่า
นะครับต้องบอกว่าเป็นคู่ตกค้างนะครับ
ครับผม
แต่อยู่คู่เดียวเลย
ครับ
นะครับก็เป็นการพบกันระหว่าง เอส ซี จี สมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับจะเปิดสนามอบจ
ครับผม ครับ
สมุทรสงคราม นะครับพบกับศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี
อ่า
นะครับก่อนแข่งนะครับ
ครับ
เอส ซี จี อันดับที่สิบสี่
ครับผม
ศรีราชาก็อย่างที่เราทราบดีอยู่แล้วนะครับอันดับที่สิบหกก็ถือว่าเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ท้ายตารางนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ใครแพ้ชนะมีอันดับเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน
ใช่
ครับก็คู่นี้นะครับแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกา
ครับผม
นะครับหรือว่าหกโมงเย็นนั่นเองครับก็โปรแกรมการแข่งขันนะครับปิดท้ายกันที่วันอังคารที่
ครับ
สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับโอ้โหแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เป็น
ครับผม
dream match เลยนะฮะเป็นแมตช์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะอย่างตัวผมเองถึงขนาดหยุดงานนะ
ทุกคนรอคอย ครับผม
นะครับเพื่อไปชมแมตช์นี้
ครับ
นะครับคือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อ่า
นะครับโซนเอเชียนะครับรอบ
โซนเอเชีย
ยี่สิบ ทีมสุดท้าย
ครับผม
นัดที่สามของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับจะเปิดบ้านนะครับที่สนามราชมังคลา
ครับ ครับผม
กีฬาสถานนะครับพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย
อ่า
นะครับก็แข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกา
ครับผม
ติดตามแล้วกัน
ครับ
นะครับว่าผลการแข่งขันนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ครับผม
ทีมชาติไทยของเราก็มีอยู่สามแต้มนะครับจากการลงสนามสองนัดส่วนซาอุมีหนึ่งแต้ม
ครับ ครับผม
นะครับจากการลงสนามสองนัดเท่ากันเพราะฉะนั้นแบบนี้ครับไทยชนะโอ้โห
ครับ สำคัญเลยทีเดียว
สำคัญมากๆโดยเฉพาะทีมชาติไทยของเรานะครับพลาดไม่ได้
ครับผม ครับผม
เพื่อประกันทั้งปวง
ครับ
สามแต้มเท่านั้นครับวันนี้ก็รายการของเรา FC FEVER ก็ถือว่าครบถ้วนเลย
ครับผม
นะครับตั้งแต่ใครที่ติดตามตั้งแต่ต้นรายการ
ครับ
นะครับจนตอนนี้จะจบรายการอยู่แล้ว
ครับ
นะครับต้องบอกว่าครบถ้วนนะครับทั้งสามสโมสร
ครับผม ใช่แล้วฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องของวงในกีฬา
ครับผม
นะครับหรือว่านอกวงกีฬานะครับก็มีมานำเสนอกัน
อ่า ใช่แล้วครับ
นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม
ครับผมทางด้านปอ
แล้ววันนี้นะฮะก็เดินทางมาถึงช่วงของท้ายรายการแล้วนะฮะซึ่งปกติเราจะมีการแจกของ
อืม ครับวันนี้มีไหม
สัปดาห์นี้ก็มีเช่นกัน
อ่ะครับ
อ่าเราแบบไม่ให้ตั้งตัวเลย
อ่ามีสดๆเลย
ต้องบอกเลยฮะว่าพี่วีก็ไม่รู้นะฮะว่ามีการแจกของ
ไม่รู้ครับ ครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้ฮะเราจะถามง่ายๆเลยดีกว่า
ว่า
ว่านี่นะฮะดูกันชัดๆเลยนะฮะ
อ่า
เนี่ยผมไม่ได้ใบ้นะฮะ
ครับ
เป็นนักเตะคนใดของทีมศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี นะฮะ
ที่อยู่ในเสื้อนี้เหรอ
อยู่ในเสื้อตัวนี้นะฮะตัวของผมนะครับไม่ใช่ตัวของพี่วีนะ
อ๋อคนละคนกันใช่ไหมอ่าโอเค
ครับผมคนละคนกันนะฮะเสื้อตัวนี้นะฮะว่าเป็นนักเตะคนไหน
ครับ
นะฮะแจกหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับเพียงมาตอบว่าเป็นใครนะฮะใน Facebook ของเรา
ครับ
นะฮะที่ Facebook ครับอ่า FC FEVER ครับ ที วี Radio นะฮะตอบมา
อืม
เรารับเสื้อตัวนี้ไปเลยพร้อมลายเซ็น
ว่าคนนี้เนี่ย ชื่อ
ครับผม
อะไรแค่นั้นเองได้ตัวนี้ไปเลยใช่ไหม
ครับผมใช่แล้วฮะ ครับผมพร้อมลายเซ็นด้วยนะฮะนี่
อ่าโหนี่มีเบอร์บอกด้วยใบ้สุดๆเลยนะเนี่ย
ครับผมไม่ได้ใบ้ไม่ได้ใบ้ไม่ได้ใบ้
ครับ อ่าโอเคเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ
ครับครับไม่ได้ใบ้นะฮะยังไงก็ตอบตอบกันเข้ามานะฮะ
อ่า มีหนึ่งรางวัล
ครับผมใครตอบเร็วนะฮะคนแรกรับไปเลยนะฮะกับเสื้อสวยๆแบบนี้ครับ
ครับ อืม
วันนี้ก็คงต้องบอกว่าจุใจกันแล้วอย่างที่พี่วีบอก
ครับ
นะฮะคงต้องขอตัวแล้วล่ะ
อืม
นะเดี๋ยวบอกก่อนว่าช่องทางในการรับชมรายการของเราเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างนะฮะไปเริ่มกันที่นี่เลยครับ on air ทุกวันอังคารนะครับ ทางแสนสุขวิชั่นครับผมช่อง เอส วี Asian นะฮะเวลา
ครับ
สามทุ่มสี่สิบห้าโดยประมาณครับ มี rerun ด้วยนะฮะก็คือวันพุธครับช่อง
ครับ
เอส วี สิบหก นะฮะเวลา แปดโมงครึ่งครับ วันพฤหัสครับเวลาเที่ยงนะครับส่วน พี ที วี นะครับศรีราชาแล้วก็บางละมุงเคเบิลทีวีเนี่ยทุกวันศุกร์ครับเวลา สองทุ่มครึ่งนะฮะ
ครับ
ส่วน ซี ที วี ชลบุรีของเรา
ครับ
นะฮะก็ห้าทุ่มครับทุกวันศุกร์เช่นกันครับผมส่วนติชมรายการนะครับจะไปคอมเมนต์จะไปตอบคำถามพูดคุยติดต่อรายการของเราก็ทาง Facebook นะครับหนึ่งช่องทางนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash เอฟ ซี FEVER ที วี Radio นะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นช่องทางที่เปิดมาใหม่
ครบถ้วนเลย
ครับผมวันนี้เราสองคนก็
อืม
เต็มที่แล้วอะหมดแรงเหนื่อยแล้ว
ลาเลยใช่ไหม
ลาเลย
ก่อนจะลาถามคำถามคำถามหนึ่ง
ครับผมอ่ะ
ใส่หมวกทำไม
ไม่ได้เตรียมมาพี่
อ่า
ตอบไม่ได้ครับ
คือไม่ได้เตรียม
ไม่เตรียมคำ
คำถามคำตอบมา
ครับผมตันเลย
ขอบคุณมากลาเลยครับคุณผู้ชม
ครับผม ครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะเราสองคนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
One drink, two drink, three drinks, four. She had eyes that I couldn't ignore. I chatted her up out on the dance floor. She was out of cigarettes, so I walked into the store. Skirt pulled up, push against the wall, but she pauses just to take a call. Joanne says,